วันนี้เฮาจะเยียะน้ำพริกอ่องเมียงๆ นะครับผม ใส่ถั่วเน่าตวยหน่อย แล้วก็กับผักนึ่งนักๆ
ยามเยื้องย่างห้างระหงอนงพะเยา
ผักนึ่งแต่ละอย่างตี้เอามากับน้ำพริกอ่อง ผักกาดจ่อน ปู้เขียวหางดอก ผักขี้หูด กะหล่ำ ใผอยากผักหยังก็เซาะมานึ่งต๋ามใจ๋ชอบเน่อ
ผักกับก็มีกะหล่ำ ผักขี้หูด ผักกาดจ่อน นี่ ใผจะกิ๋นกับไข่ต้มก็บ่มีใผว่านะครับ หรือจะกิ๋นกับสะเดาลวกก็ลำนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เฮามาล้างผัก นี่ แจ้น้ำละไว้ก่อนนะครับเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย เฮาไปตั้งหม้อนึ่ง เดี๋ยวจะนึ่งผัก หลังจากนั้นก็เยียะน้ำพริกอ่องเลยนะครับ วันนี้เฮาซื้อน้ำพริกน้ำเงี้ยวเอามาเยียะนะ แล้วก็ตำฮากผักป้อมลงไปสูนเหีย มันจะได้หอมๆ นะครับ เยียะง่ายมากนะครับ บ่ต้องตำน้ำพริกเอง ซื้อในกาดเอาถุง 10 บาท <laughs> ล้างผัก
เลือกผักใส่ถ้วยสามจีฮู เรียงเป๋นตับเป๋นตับ และก็นึ่งไข่แอมเหียสักสามแก่นเนาะ เตรียมเครื่องครับผม ซอยมะเขือเทศเป๋นติ่นๆ
ซอยมะเขือส้มหื้อเป๋นติ่นเป๋นติ่นนะครับ ซอยมะเขือส้มเป๋นติ่นเป๋นติ่นนะฮะ ใส่สักสามสี่แก่นนะครับ นี่ ซอยเตรียมไว้ แล้วก็ นี่ครับ น้ำพริกน้ำเงี้ยวเฮาซื้อในกาดมาเนาะ จะหื้อมันหอม เดี๋ยวเฮาตำถั่วเน่าใส่นะครับ แล้วก็ใส่ฮากผักป้อมลงไปเหียหน่อยนึ่งนะครับ นี่ ถั่วเน่าแผ่น เตรียมเครื่องหื้อเรียบร้อยเนาะ ถั่วเน่าแผ่นทรงเครื่อง ลำอยู่ เนาะ
ซอยฮากผักป้อม แล้วก็ตำรวมกับถั่วเน่าแผ่นหื้อมันแหลว
ตำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาไปเยียะน้ำพริกอ่องกั๋นเลยดีกว่า
น้ำพริกอ่องถ้วยนี้ผมจะใส่บะเขือส้มน้อยลงไปเหียหน้อยนึ่งเนาะ แหนมลงไปเหียหน้อยนึ่ง มันจะเยียะหื้อรสชาติมันส้มๆ ตั้งหม้อขางใส่น้ำมัน จากนั้นเนี่ยก็เอาพริกน้ำเงี้ยวลงไปผัด ใส่ฮากผักป้อมและก็ถั่วเน่าตี้ตำรวมกั๋น ลงไปผัดรวมกั๋นจ๋นมันหอมเลยครับ จากนั้นเนี่ยก็ใส่หมูบดลงไปผัดจ๋นมันสุก ปรุงรสด้วยผงเทวดา ก้อนอร่อย หุยเป๋นผงเป๋นผงเนี่ยละ และก็เติมรสด้วยน้ำปลาครับ คนๆ เนียดๆ ตั้งหม้อขางสักกำเนาะ หื้อมันสุก สังเกตหมูจะแตกมัน ลอยมาพร้อมกับน้ำบะเขือส้มสีแดงๆ บนหม้อขางอย่างตี้หันนี่แหละครับ
หล่อนเตียวเดินออกห้วยภูผา ข้าล่องตวยมาเข้าดงป่าไม้
น้ำพริกอ่องบ้านไหนสูตรไหนเปิ้นเยียะจาใดก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
แหมกำนึ่ง